ช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะคะ ฝนตกแทบทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานก็ตกนะ แต่วันนี้ไม่ตกค่ะ เราก็เลยจะลองวิ่งดินดูกันนะคะ เช่นเคยค่ะ สถานการณ์เร่งรีบเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวจะเอาข้าวขึ้นไปกินบนรถนะคะ ตอนนี้เราจอดรอใส่ดินกันก่อนนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาระหว่างที่รอใส่ดินนะคะ กินได้สองคำเขาก็บีบแตรให้ไปต่อแล้วค่ะ ทางพอหลงรถ <laughs> รถยิ่งคันใหญ่ ตรงนี้เป็นนา ทางนี้เป็นบ่อ กระรอกน้อย มันจะไปไหน มันทำไมไม่ขึ้นไปบนต้นไม้ โอ้ย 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 ไปแล้ว ไปแล้ว น่ารักจัง เอ้า ไปดูน ไปดูนแล้ว โอ้โห หน้างานอย่างแฉะ ดีนะที่ไม่จม เดาว่าจะ มาดึงรถที่ติดใช่ไหมเนี่ย เออ ว่าจะมาดึงเขา แต่ตัวเองก็ดันติด ดันติดไปด้วย ติดสองคันเลยจ้ะเนี่ย โอ้ย ติดสองคันเลยจ้า เอ้ย จะมาดึงเขา ตัวเองก็ติดไปด้วย เออ เจริญ เจริญพร โอ้ย เอาไง เอาไงดี รถไถก็ รถไถก็ไดเสีย พ่อกำลังเอาไดไปซ่อมนะคะ ถ้ามีรถไถก็จะช่วยได้นะ อันนี้คือ จมทั้งสองคัน โอ้ โอ้โอ้จมลึกเลย วันนั้นไอ้ก้าก็จมแบบนี้แหละ มันไอ้นี่มันดินมันเปียก ใกล้ความจริงละ ถมมาจะเป็นเดือนแล้ว ของดาวมันไม่น่าจะติดมันก็ดันติด โอ้ มันติดตรงนี้นี่ไม่น่าละดึงไม่ขึ้น ไอ้รถมันไม่ขยับเลย แต่มันจมไม่ลึกนะ แต่มันมันโซ่มันดึงกันอยู่เนี่ย แล้วมันเอาออกไม่ได้ด้วย ตึง ตึงเปี้ย กินรอนะคะ ดาวจะชอบสั่งของร้านสะดวกซื้อนะ เออเขาเพราะว่าเขามาส่งถึงที่ เพราะว่าเราไม่มีเวลาออกไปซื้อไงคะ เราก็เลยต้องสั่งแบบนี้ อืม ละลายในปาก แล้ว <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยต้องให้รถแรงช่วย <laughs> ไม่ไหว ลื่น ไม่ได้อ่ะ มันเป็นโคลน โอ้โอ้โอ้พอก่อน มันลื่นมันลื่นมันลื่น ไม่ได้ เดี๋ยวแมคโครมาดัน มันลื่นไม่แต่งทางดีๆ แต่งทางดีๆก่อน จอดรอก่อนนะคะ จอดรอแต่งทางใหม่กัน คอยดูว่า รอบนี้เราจะรอดไหมนะ เมื่อกี้ไปไม่ได้นะ คันน้ำเงินไปไม่ได้ มันเปียกๆอยู่นะ เปียกแฉะอยู่ทางออก ไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหมนะคะ ลองดูค่ะ รอดรอด รอดเฉย เรียบร้อย ฝนตกเรียบร้อย หยุดงานอีกแล้ว อื้อหือเปียก
และแล้วฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจอีกเช่นเคยค่ะ วิ่งได้วันเดียวเหมือนเดิม ทางกำลังแห้งดีเลย ฝนตกมาตอนเย็นค่ะ เราจำเป็นต้องกลับบ้านกันก่อนนะ เพราะว่าอยู่ไปพรุ่งนี้ก็วิ่งไม่ได้ค่ะ
อุ้ย ลื่นมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปซะเร็วจัง อันนั้นคือบ่อนะ โอ้นั่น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 บอกแล้ว ดาวยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นรถนะ เพราะว่ากลัว นั่น บ่อเด้อ ใจเย็น โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เดินเอาปลอดภัยสุด โอ้ย ไปอย่างเร็วไม่กลัวตกเลย เฮ้ย ทำงานหน้าฝนนี่มันลำบากจริงๆ เข้าออกก็ยาก เฮ้ย ไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแค่นี้ค่ะ
โชคดีนะที่มีรองเท้าบูท
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ดาวด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย